อยากติดหน้าแรกใน TikTok ทำยังไง เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาแชร์จากประสบการณ์จริงให้ฟังนะครับ การทำคลิปใน TikTok นะครับผมการที่เราสามารถติดหน้าแรกได้เนี่ยถือว่าช่วยเพิ่มโอกาสในการให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะครับเพิ่มโอกาสให้คลิปของเราเนี่ยมียอดวิวที่สูงขึ้นรวมไปถึงทำให้คลิปของเราเนี่ยมีโอกาสที่สร้างผู้ติดตามให้คนมาติดตามเราจากคลิปนั้นนะครับและก็มาตามที่ช่องเราได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งวันนี้ตี๋โอจะมาแชร์วิธีการติดหน้าแรกเนี่ยเป็นยังไงแชร์จากประสบการณ์จริงนะครับสร้างผู้ติดตามมาแล้วกว่า2ล้านคนใน TikTok แล้วก็สร้างยอดวิวใน TikTok ไปแล้วกว่า100ล้านวิวนะครับผมภายในระยะเวลาไม่ถึง1ปีครับซึ่งวิธีที่ตี๋โอสอนนักเรียนบ่อยๆนะครับผมนั่นก็คือให้เรานะครับผมเข้าไปหาแรงบันดาลใจนะหาไอเดียจากแฮชแท็กต่างๆนะครับในช่องค้นหานะครับผมซึ่งช่องค้นพบค้นหาตรงนี้นะครับผมจะเป็นการรวมแฮชแท็กต่างๆที่กำลังเป็นกระแสนะครับผมรวมไปถึงเป็นแฮชแท็กที่ TikTok เขากำลังผลักดันอยู่ในช่วงนี้นะฮะการที่เราทำคลิปอะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแฮชแท็กตรงนี้นะครับผมเรามีโอกาสนะครับที่จะได้รับยอดวิวนะครับสูงขึ้นนะครับผมแต่ว่าแล้วทำยังไงล่ะให้มันมีโอกาสติดเป็นหน้าแรกบนแฮชแท็กนั้นด้วยนะครับทาง TikTok เขาพิจารณาจากอะไรบ้างนะครับผมจากประสบการณ์ที่ตี๋โอได้ทำมานะครับทาง TikTok เนี่ยจะคัดเลือกคลิปที่มียอดวิวที่สูงนะครับผมแล้วก็มียอดการปฏิสัมพันธ์ที่สูงรวมไปถึงยอดกดหัวใจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ยอดที่คนมาดูคลิปเราเป็นระยะเวลานานขนาดไหนนะครับการที่คลิปของเราเนี่ยเป็นคลิปที่มีปฏิสัมพันธ์สูงมีคนแชร์เยอะมีคนกดหัวใจเยอะมีคนคอมเมนต์เยอะนะครับผมมีโอกาสมากครับที่จะทำให้คลิปของเรามาติดอยู่ในหน้าแฮชแท็กตรงช่องค้นพบหน้าแรกตรงนี้นะครับเหมือนที่คลิปของอาตี๋รีวิวที่เป็นช่องของทีมงานตี๋โอนะครับติดอยู่ในหน้าแรกนี้เช่นกันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมตีไอทีมงานอาตี๋รีวิวได้ทำคลิปแล้วมียอดหัวใจกว่า 24,700 นะครับผมรวมไปถึงมีคอมเมนต์กว่า331 คอมเมนต์และก็มียอดแชร์ที่สูงอยู่ที่129นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากทำคลิปให้ติดหน้าแรกนะครับผมทำยังไงให้มันน่าสนใจทำยังไงให้ตัวคลิปเนี่ยมีคนดูเยอะๆนะครับผมดูจนจบและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกระตุ้นให้คนนะครับผมมาคอมเมนต์กับเรานะครับอาจจะเป็นการทิ้งคำถามหรือว่าบอกว่าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจให้เราด้วยนะใครคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับผมซึ่งการกระตุ้นตรงนี้นะครับจะช่วยส่งผลให้มี การคอมเมนต์มีการหัวใจมีการแชร์เยอะมากขึ้นนะครับผมลองใช้เทคนิคนี้ดูก็แล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะติดหน้าแรกนะครับแล้วก็ขอให้ผู้อวยพรให้ทุกคนนะครับติดหน้าแรกเช่นเดียวกันนะครับผมใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง Content แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาในการดูทีละคลิปนะครับผมตี๋โอมีคอร์สที่รวมไว้ให้หมดแล้วนะครับอยู่ที่คำอธิบายด้านล่างนะครับรวมไปถึงอยากขายของใน TikTok เนี่ยควรจะขายยังไงและควรจะทำคลิปยังไงเนี่ยก็มีคอร์สเกี่ยวกับโฆษณาทำ ad บน TikTok ด้วยนะครับผมดูรายละเอียดที่ด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับตี๋โอมาแชร์ประมาณนี้ในเรื่องของประสบการณ์ในการทำให้คลิปเนี่ยติดอยู่ใน TikTok หน้าแรกที่ตี๋โอติดไปแล้วนะครับผมยังไงนะครับมีเทคนิคอะไรมาแชร์แบบนี้อีกเรื่อยๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับผมใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยอย่าลืมแชร์ไปบอกคนอื่นๆที่คิดว่าจะเข้ามาใน TikTok หรือทำ TikTok ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ